Hobby Bear สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับ Hobby Bear ช่องที่จะมารีวิวของเล่นทั้งใหม่เก่าหรือที่น่าสนใจที่ผมเล่นคุณเล่น หรือใครๆก็เล่น วันนี้นะครับอยู่ในช่วงโมเก่าน่าเก็บอะไรอีกแล้วอ่ะ วันนี้ผมจะมารีวิวเจ้านี่ครับ Delta Gundam จากภาคยูนิคอร์นกันดั้ม เวอร์ชั่นหนังสือการ์ตูนนั่นเอง ขอเขย่าเบาๆนะ ทำไมถึงเขย่าเบาๆนะเหรอ เพราะเจ้าตัวนี้เป็น Gold Version ครับ นี่ประกอบเสร็จแล้วมันสีจะเป็นอย่างนี้นะ นี่สีจะทองทองแล้วมันแปลงร่างเป็นเครื่องบินได้ด้วย โอ้ นี่ ทำไมล่ะหรอถึงอยู่ในช่วงโมเก่าน่าเก็บ เจ้าตัวนี้มันออกมาตั้งแต่ปี 2012 แล้วนะครับ ผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมตัวผมถึงพลาดตัวนี้ได้ ไม่เข้าใจจริงๆ ทำไมถึงหลุดเจ้าตัวนี้ไปได้ แต่ก็เผอิญมันรีกลับมานะครับ ได้ดูงานข้างในแล้วแบบ มันควรต้องเอามารีวิวให้ดูอ่ะมันสวยจริงๆนะ แล้วที่สำคัญคือเขาชุบทองแล้วก็ซ่อนรอยตัดมาให้ด้วย แต่ผมขอออกตัวเลยนะครับ ผมไม่เคยประกอบงานที่มันทองทองทั้งตัวอย่างนี้มาก่อนเลยนะ งานชุบทั้งตัวเนี่ยไม่เคยประกอบนะครับ เคยประกอบแบบชุบเป็นบางส่วนอะไรอย่างเงี้ย อ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเปิดกล่องดูงานข้างในกันดีกว่านะครับ ว่าตัวงานเขาจะเป็นยังไง แล้วผมจะประกอบเจ้าตัวนี้รอดหรือพังครับ <laughs> ไปเปิดกล่องกันเลย เอาละครับ เรามาเปิดกล่องเจ้า Delta Gundam กันเลยดีกว่านะครับ ว่าจะเป็นยังไงอู้ยสีแสบตาโอ้ยแสบตาแสบตา นี่ อย่างที่บอกครับมันทองทอง ผมก็แพ้อะไรที่มันวิบวับวิบวับ กันดั้มผมวิบวับวิบวับอยู่อย่างนี้ด้วยนะ <laughs> นี่แล้วก็ข้างหลังนะครับ เห็นไหมก็ไม่รู้ว่าในกล้องเขาจะ undergrade มาให้นะ มันจะซ่อนรอยตัดมาให้นะฮะ แต่ขอออกตัวจริงๆนะ ผมไม่เคยประกอบงานที่มันชุบมาอย่างนี้มาก่อนเลยนะ เนี่ยไม่เคยประกอบตัวใสยังพอว่าแต่ตัวชุบเนี่ยไม่เคยนะ เพราะว่าหนึ่งผมกลัวทำเป็นรอยสอง ผมคิดว่า skill การประกอบของผมไม่น่ารอดครับ แต่ก็เมื่อก่อนเนี้ยมันจะไม่ค่อย undercut มาให้นะ เอ้ย undercut ว่า undergrade ว่าไม่ค่อยซ่อนรอยตัดมาให้นะ เวลาตัวสมัยก่อนเนี่ย เวลามันเป็นตัวชุบๆอย่างเงี้ย ตัดมันก็จะเป็นแผลให้เราเห็นนะฮะอ่ะแต่ว่าเจ้าตัวนี้เห็นเขาซ่อนมาให้เยอะดี ก็เลยลองต่อดูครับว่ามันจะเป็นยังไง ก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะว่าผมจะต่อรอดหรือพัง <laughs> อ่ะดูตัวนี้นะครับสีทองทั้งตัวเลยชุบมาดีเลยครับสวยครับมา แผ่ถุงต่อมานี่ก็ทองทองฮะ รายละเอียด detail ดีอยู่นะครับ ชุบมา ดีเลยฮะ แล้วก็เนี่ยจากที่ดูในแผงนี้ก็ ซ่อนรอยตัดเหมือนกันครับ ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ชอบ แล้วก็ อีกแผงหนึ่งที่เป็นแผงสีทองครับ อันนี้ก็ซ่อนรอยตัดเหมือนกันครับ เดี๋ยวจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวต้องลองต่อดูนะครับ อ้าวมีชุบมาให้แค่3ถุงเองเหรอ อ๋อไม่ได้ชุบทั้งตัวฮะอ่ะมาดูถุงต่อมานะครับไม่ได้ชุบแล้วแต่เป็นชิ้นส่วนสีดำนะครับ มีสติ๊กเกอร์มาให้หน่อยหนึ่งนะฮะไม่เยอะมากนะครับ ถุงนี้น่าจะเป็นโครงด้านในตัวตรงช่วงเอวแล้วก็แพ็คด้านหลังนะครับของตัวหุ่นนะฮะแล้วก็มือนะครับ อันนี้น่าจะเป็นแกนที่เอาไว้แปลงร่างเป็นเครื่องบินนะครับอันนี้ ผมก็ไม่เคยเล่นไอตัวหุ่นที่มันแปลงร่างเป็นเครื่องบินกันนะ เคยเล่นตัวเดียวก็ตัว V2 Gundam เวอร์ไคตัวนั้นไม่ประทับใจเท่าไหร่ครับอันนี้แผงอันนี้ก็จะเป็นโครงด้านในอีกเหมือนกันนะฮะ แผงต่อมาอันนี้เป็นถุงเป็นแผงมือครับนี่ให้มือมาเยอะเลยเห็นไหม แล้วก็แผงอันนี้เป็นจอยครับ แล้วก็แผงสีแดง น่าจะเป็นปลายปีกพวกเท้าพวกท่อต่างๆนะฮะเห็นไหมเอ่ย แล้วก็ถุงสุดท้าย เป็นบีมเลเซอร์นะครับเป็นดาบเลเซอร์นะฮะแล้วก็เป็นตัวโครงด้านในอีกนะฮะ แล้วก็อันนี้คืออะไรอ่ะน่าจะเป็นเอาไว้แปลงร่างเป็นเครื่องบินนะฮะแล้วอันเมื่อกี้คืออะไรวะเอาเป็นว่าเดี๋ยวประกอบเสร็จก็รู้เองนะครับ มา อึ๊บทำไมหยิบคู่มือไม่ขึ้น นี่ หน้าตาคู่มือเขานะครับประกอบเสร็จแล้วก็ทองทองสวยดีเหมือนกันนะ ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้เราจะทำพองมันพังไหมเนี่ยนี่ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เขาให้มือมาทั้งหมด3คู่นะครับ มีทั้งกำมีทั้งแบมือกำมือแล้วก็มือยิงปืนแล้วก็มือกำนะฮะ นี่แล้วก็แปลงร่างเป็นเครื่องบินได้นะครับ สวยดีนะ มานับแผงกันดีกว่าว่ามีทั้งหมดกี่แผง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แผงครับแล้วก็ที่เห็นมีสติกเกอร์1แผงครับ จากที่ดูแล้ว ดูน่าจะต่อไม่ยากนะครับน่าจะต่อไม่ยากเดี๋ยวต้องลองต่อดูนะฮะ ในการแปลงร่างเป็นเครื่องบินรู้สึกว่าจะต้องถอดเปลี่ยนนะครับ ถอดชิ้นส่วนเปลี่ยนเป็นเครื่องบินนะฮะ แปลงร่างเป็นเครื่องบินเลยไม่ได้นะฮะอ๋อแบบนี้นี่เอง เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว นี่ ผมก็ว่าหน้าตามันเหมือนเจ้าไอ้นี่มันชื่ออะไรอะตัวเนี้ย ชิกิป่ะผมจำชื่อไม่ได้ผมก็ว่าหน้าตาเขาเหมือนกันนะหน้าตาเขาคล้ายๆกันนะฮะ แล้วก็มีตัวเนี้ยคู่แฝดเขาอยู่อ่ะนี่ตัวนี้เดลต้าเหมือนกันนะ อีกตัวหนึ่งเหมือนกันเห็นอยู่ที่ร้านแต่ว่าทำไมถึงถูกใจสีทองก็ไม่รู้อ่ะเอาเป็นว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปประกอบเจ้า Delta Gundam Gold Version ตัวนี้ให้เสร็จเป็นตัวแล้วมาดูกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงจะวิบวับวิบวับขนาดไหน ไปประกอบกันเลย ตัดตะดัดตะแดนแล้วเราก็ประกอบเจ้า Delta Gundam เสร็จแล้วนะครับ เฮ้ยมันสวยว่ะวิบวับวิบวับกันดั้มผมวิบวับวิบวับนี่ อยู่ใกล้ๆโอ้สีมันวิบวับวิบวับดีเนาะ ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ อึ๊บ จัดท่าก่อน จากการที่ประกอบเจ้า Delta Gundam มานะครับเป็นงานทองทั้งตัวเนี่ยถามว่า บาดเจ็บไหม ขอบอกเป็นเปอร์เซ็นต์ละกันมีบาดเจ็บประมาณ 10-20% นะครับ ยังไงตัดก็ยังต้องโดนรอยเขาเรียกยังมีรอยเนี่ยตรงไหล่ตรงนี้ฮะ มันก็จะมีรอยให้เห็นอย่างนี้บ้างนะครับเล็กน้อยแต่ก็ไม่เยอะมากครับแล้วก็ ตรงสีทอง มันก็จะเป็นรอยเขาเรียกอะไรรอยนิ้วมือเวลาเราจับนะฮะมีคนแนะนำบุยลิ้นพันนะมีคนแนะนำว่าให้ใส่ถุงมือประกอบ โดยส่วนตัวผมใส่ถุงมือประกอบไม่รอดครับ <laughs> ไม่ชินนะไม่ชินแต่ก็ ประกอบทั้งๆที่ไม่ใส่ถุงมือให้เพื่อนๆได้ดูกันว่าพอเราต่อดิบแบบเนี่ยต่อมันก็ได้นะสีมันก็ไม่ได้ลอกไม่ได้อะไรนะครับมันก็ได้แต่ว่ามันก็ยังเป็นรอยนิ้วมือ นิดนึงนิดหน่อยนะฮะ ทางที่ดีก่อนประกอบก็เช็ดมือทำความสะอาดให้มือมันๆหน่อยก็โอเคครับพอช่วยได้ในระดับหนึ่ง โดยส่วนตัวประกอบเสร็จแล้วโดยรวมโอเคครับสวยครับเท่ครับจุดขยับดีฮะ ในการแปลงร่างเป็นเครื่องบิน มันไม่ได้ใช้ทั้งตัวนี้มันจะมี parts นี่มันจะมี parts ที่เอาไว้ใช้ในการแปลงร่างเป็นเครื่องบินนะครับเขาจะมีชิ้นส่วนบางชิ้นส่วนเนี่ยมาให้เราแล้วไม่ต้องถอดจากตัวหุ่นมาใช้นะครับ ส่วนที่ต้องถอดมาใช้ก็คือแผงหลังแขนขาแล้วก็กระโปรงหลังแค่นั้นครับ 4-5 จุดแค่นั้นเอง แล้วก็เขาก็จะมีนี่เท้าเท้าถอดมาด้วยแต่ว่าถอดเฉพาะปลายเท้านะครับแล้วก็เอามาจุ๊บกับตัวเท้าที่เขาให้มาอย่างนี้ นี่ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวตอนถ่ายรูปผมจะแปลงร่างเป็นเครื่องบินให้ดูแล้วกันนะครับ ส่วนตัวจุดขยับก็อย่างที่บอกครับ ขยับได้ดีครับ โดยรวมแล้วเจ้าตัวนี้ใช้ได้เลยสวย สวยเท่เลยฮะ แล้วก็ในส่วนอาวุธที่ให้มามีดาบ2เล่มนะครับนี่อันนี้ยังไม่ได้ตัดนะฮะกลัวมันกลิ้งหายนะครับ ด้ามดาบอยู่ไหน ด้ามดาบอยู่กับโล่ครับนี่ซ่อนอยู่ในโล่ตรงนี้นะ อยู่ในโล่ตรงนี้เลย แล้วก็มีปืนครับ ให้ปืนยาวมาอีกหนึ่งกระบอกครับ อาวุธก็มีแค่นี้นะฮะ ส่วนมือ ให้มือแบมือมาทั้งหมดคู่หนึ่งครับนี่ เห็นไหมนี่มือแบมือครับให้มาคู่หนึ่งนะ แล้วก็ มือกำอาวุธ ให้มาข้างหนึ่งครับ อันนี้เอาไว้กำดาบนะฮะ แล้วก็มือเอาไว้กำปืนครับ นี่ ให้มาข้างหนึ่งเหมือนกัน ทั้งหมดทั้งมวลของเจ้า Delta Gundam ก็มีแค่นี้นะฮะ ในตอนแรกที่ผมบอกไปว่ามันจะมีไอ้ตัวที่เหมือน Delta Gundam แต่ว่ามันไม่ได้เป็นสีทองอ่ะ ตัวนั้นมันชื่อเดลต้าพลัสนะฮะ น่าจะเป็น prototype ของตัวนี้อีกทีหนึ่งนะ ต้องขอบอกเลยว่า เจ้ายูนิคอร์นภาคมังงะเนี่ย ภาค side story อันเนี้ยผมไม่ค่อยมีข้อมูลของมันเลยเหมือนกัน ถึงได้พลาดตัวนี้ไป แต่ว่าพอประกอบแล้วดีใจอะที่ได้ประกอบมันนะ โอเคงานดีสวย ทองก็โอเคครับ คิดว่าตอนแรกคือประกอบแล้วมันต้องแบบว่าติดมือกู ระยะยิบยับยิบยับทั่วทั้งมือแน่เลย แต่เปล่าครับ ก็ไม่ติดนะ ใช้ได้ใช้ได้ดีอยู่ แล้วก็ ตัวทองเนี่ยก็จับ ผมก็เขาเรียกว่าอะไรก็ไม่ค่อยระวังนะ ก็จับก็นู่นก็นี่ก็นั่นตลอด ก็ไม่ลอกติดมือนะครับ ก็โอเคใช้ได้ใช้ได้ ก็แผลที่ได้ก็น่าจะมาจากการตัดทั้งนั้นเลยครับขนาดมันมีซ่อนรอยตัดแล้วนะครับ ก็ยังโดนบ้าง แต่ก็ ไม่สะทุกจุดนะครับ ก็ถ้าใครเพื่อนๆคนไหนสนใจเจ้าตัวนี้อยู่ หรือว่าดูงานที่มันเป็นงานคีระคีระวิบวับวิบวับอย่างเงี้ยทองทองเงินเงินเหลือบๆอย่างนี้อยู่ก็ ระวังครับในการประกอบเจ้าตัวนี้ผมใช้ความระวังค่อนข้างเยอะเลยนะ กลัวมันเป็นรอย อ่ะแต่ก็ทั้งหมดทั้งมวลก็ประกอบเสร็จต่อดิบเป็นตัวอย่างนี้ขึ้นมาเลยครับ สวยใช้ได้ ในความคิดผมก็ประกอบต่อดิบขึ้นตู้ได้เลย ใช้ได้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  เดี๋ยวผมเอาเจ้านี่ไปถ่ายรูปแล้วมาดูกันดีกว่าครับว่าเจ้า Delta Gundam ถ่ายรูปแล้วจะเป็นยังไง ไปดูกันเลย เป็นไงบ้างครับกับงาน High Grade Delta Gundam ตัวนี้ โอ้สีทองวิบวับวิบวับคิละคิละคิละอยู่อย่างนี้นะครับ โอเคเลยโดยรวมผมให้โป่ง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 เลย ตอนแรกคิดว่าแบบ เราเป็นคนไม่ค่อยระวังแบบต่อแบบ ลูกทุ่งลูกทุ่งอย่างเงี้ยทองมันต้องลอกติดมือแบบ ลอกอะลอกออกมาเลยอย่างเงี้ยเฮ้ย อันนี้คือต่อแบบระวังอะระวังระวังขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะหน่อยหนึ่งนะไม่ได้แบบระวังทุกจุดนะ ยังได้ขนาดนี้เลยทองก็ไม่ลอกแล้วก็ไม่ค่อยเป็นรอยด้วยเป็นรอยอย่างเดียวคือรอยนิ้วมือแค่นั้นเอง จะให้ใส่ถุงมือประกอบ <laughs> ก็ประกอบไม่สะดวกก็ เอาเป็นว่าก็เนี่ยลูกทุ่งลูกทุ่งประกอบมาก็เป็นอย่างนี้นะครับต่อดิบ ไม่ต้องทำอะไรทองอย่างนี้ขึ้นตู้ได้สวยครับ นี่ผมยังคิดจินตนาการอยู่เลยนะยืนเท่ๆบนฐานเนาะเอาไฟส่องให้มันสว่างสว่างโอ้ยสวย <laughs> คิดได้ครับแต่ว่าทำไม่ได้เพราะว่าไม่มีที่ให้ตั้งโชว์นะครับเดี๋ยวประกอบเสร็จรีวิวเสร็จทุกอย่างก็อัญเชิญน้องลงกล่องนะครับ <laughs> อยู่ในกล่องวนไปนะลูกรอให้พ่อมีบ้านก่อนเดี๋ยวพ่อค่อยเอาน้องขึ้นตู้นะ <laughs> เพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นยังไงคอมเมนต์คุยกันได้นะครับแนะนำติชมรายการหรืออยากจะแนะนำให้ผมรีวิวตัวอะไรบอกกันได้คุยกันได้เม้ามอยกันได้ครับยินดีตอบทุกคอมเมนต์เลย ช่วงนี้โควิดระบาดหนักก็ดูแลตัวเองกันวนไปนะครับ สวมแมสล้างมือบ่อยๆ กินร้อนช้อนเราเองนะครับ Take care yourself นะครับ สำหรับวันนี้ Hobby Bear ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แต่ก่อนจากกันขอฝากไว้เหมือนเดิมครับ ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เวลามีคลิปใหม่ๆ หรือไปไลฟ์ ที่ไหนจะได้เด้งให้ดูก่อนใครเลย เอาเป็นว่าวันนี้ขอตัวครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าดูซิผมจะเอาอะไรมารีวิว ไปแล้ว บ๊ายบาย Hobby Bear